ไม่พอใจต้องลาโกนลาโกนจนจนจนไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิดไอ้จนอย่างเรานะมุงกระเบื้องก่ออิฐเรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดทาวรอาเตียวห้ารูบึงทำห้วย อาเตียวห้ารูบึงทำห้วยพบรูช่วยๆกะเกี้ยนตรงลงไป อาแต่บึงมันไม่ขาบขึ้นมาเมียกูบาบาแล้วมันก็เลยเหี่ยวไส้ อาบึงไม่โยไปธุระระนองออกปากแม่งพองให้มาอยู่รู้ไว้อาจารย์รวยจริงๆไม่ออกแก้วอาจารย์รวยจริงๆไม่ออกมันใจเมียกูกกอาตาวตัวตราเคยนั่นโอ้ โอ้เห็นมันยังช่วย
นี่ไม่ทราบว่าเคยมาลำบัวในเมืองหาดใหญ่ครับ ตลาดไอ้นี่เป็นลาดขึ้นเจอของหาดใหญ่ไม่ใช่ตลาดเตะที่คุณจะมาลำบัว
แหล่นุ่นนุยเป็นวัวแล้ว
ที่วัวใครไม่ทราบครับ นี่คุณเป็นเจ้าของวัวหรือว่าวัวเป็นเจ้าของคุณครับ
อ๋อ ผมนะเจ้าของวัว
นี่คุณเลี้ยงไว้แกงหรือว่าเลี้ยงไว้ชนครับ
เลี้ยงไว้ชนครับ
กาไม่ปลื้อกับนานเนี่ยผมชนไหนแล้ว ไม่ต้องพาไปบ้อนหลัง ใจเด็ดนะวัวตึนผมจนไม่วิ่งเลยแต่ว่า
วิ่งไปได้รู้ตายโยงอะไรวะพลู
ถ้าได้แกงเนื้อต้องว่านน้อยตัวนี้นะ ใส่หัวกายตึงใบกรูดบางๆ
ให้แม่จักตัวกันเลยตายเปรต เก้รถไม่เล่ได้เลยไอ้ห่า มึงรู้ไหมกูเป็นใครอ่ะ เฮียแม่ง ไอ้สัตว์ อย่าเล่นนั่นแล้วพวก คนเราก็จราจรมีไว้ใจกันคนไม่เคารพ คนยืนอยู่บนถนน ใช่เลยต้องมาชน ฮะ
ก็ก็ก็ตรวจกับไปเรื่องครับผมผิดไปแล้วครับ
ปิดเปรตได้จนเต็มเต็ม ยังยังว่าปิดเลย
พี่ร่องเจ็บตรงไหนบอกครับลอกตรงไหนเดี๋ยวผมพาเข้าอูต่ำซี่ครับ
แล้วรถมึง
ไม่ปลื้ออาน้ำเกลือทุกสามวันก็วิ่งรอด
อ้าวไกลใบกูเลย มึงรู้ไหมว่ากูใคร คนเรากว่าบ้าน การดีขับรถจนเปือนต้องเซิร์ฟก่อนว่าคนตีเราชน เป็นใคร มันก็ได้เซิร์ฟเลยนะ มันแต่ทะเบียนบ้านอยู่คนที่ชน มึงรอแต่กันเข็นตายห้องตึงก็แล้วมึง มึงรอไหมกูใครอ่ะ
พี่พี่ร่องเจอได้ไม่ทราบครับ
โน่นุยปัตตโน ปอกพวกนายกป้อย ธรรมดาจะเบื่อไรอะกู พักพวกกูนายกติดบ้านอะไร มึงเราไม่นายกไปกับกูนิดกันแค่ไหน นี่ถ้าแกรู้ว่ามึงจนกูป่านนี้เป็นอย่างแล้ว มึงรู้ไหมนายกไปกับกูนิดกันรักกันขนาดไหน กูติดร่างสามปี นายกไปเคยไปเยี่ยมสักคนไหม ไม่มีโอ้โหเขา
ได้คราวเรียกกระหม่อมนายบองล่า คราวจะไว้บังคมในดอกขามัมพอมัมมีจีกระรอบ
เออโชคดีเออโชคดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม นายสโมกราบถวายบังคมหม่อมพ่อหม่อมแม่ที่เคารพพระเจ้าค่ะ เออโชคดีโชคดี วันนี้ ฉันเองจะต้องรับสั่งให้กับนายทั้งสองเพื่อจะเดินทาง